เราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับที่นี่เลย The Scenery Vintage Farm แกะ เป็นฟาร์มแกะที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งค่าเข้าก็มี 3 แบบคือไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ซึ่งเราเลือกไซส์ M นะครับก็คือ 150 บาท จะมีค่าเข้า ได้หญ้าแล้วก็ได้เล่นเกมอีก 2 กิจกรรม รวมทั้งดูการโชว์แกะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ ไปดูกันเลย
The Scenery Farm แกะ เป็นสถานที่ครบจบในที่เดียวเลยครับ มีทั้งมุมถ่ายรูปสวยๆ มีทั้งโชว์แกะ มีทั้งให้อาหารแกะ รวมทั้งมีซุ้มเล่นเกมเพื่อชิงของรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันแต่ละโซนเลย ซึ่งที่ฟาร์มแกะแห่งนี้ก็จะไปทางเดียวกับเส้นทางที่จะไปทานน้ำร้อนบ่อคึง กิจกรรมแรกของเราในวันนี้นะครับ ไปดูโชว์น้องแกะกันก่อนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ The Scenery Sheep Show ครับผม กับผมโปรอนครับ รับหน้าที่พาทุกท่านไปพบกับความน่ารักและความฉลาดของน้องแกะ รวมถึงการสาธิตการตัดขนแกะจริงของเราในรอบนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมมีน้องแกะอยู่ตัวนึงครับก็อยากออกมาต้อนรับและทักทายกับทุกท่านครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับแพนด้า โอ้โหขึ้นมาเลยครับทักทายลูกค้าใจครับเอาเป็นไงครับแล้วครับแพนด้าเป็นยังไงบ้างจะถึงแล้ว เอาละโอเคทักทายทุกคนเลยนะแพนด้าเร็ว สวัสดีครับ ดีมากจ้าเอาย่าไปกินนะลูก ส่วนตัวต่อไปที่จะออกมาพบกับทุกท่านนี่เป็นนักเรียนชั้นประถมแล้วครับ มีความสามารถทางด้านวิชาการหลายวิชาเลย วันนี้เขาจะมาแสดงวิชาอะไรให้เราได้ดูนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันก่อนดีกว่าครับขอเชิญทุกท่านพบกับน้องลูลู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณครูออนครับผมคุณครูออนคุณครูผู้ฝึกสอนแกะของเราอีกหนึ่งท่านนะครับครูครับนี่ใช่ไหมครับน้องลูลูที่มาเก่งด้านวิชาการหลายวิชาเลยครู
ค่ะ ตัวเป็นๆเลยค่ะเพราะว่า
ตัวเป็นๆเลยนะแหม่หน้าตาดูมีความรู้ครับน้องเก่งวิชาอะไรที่สุดครับครูครับ
น้องลูลูเก่งคณิตศาสตร์สุดค่ะ
เลขนะครู
ใช่ค่ะ
แกเก่งเลขเลยเหรอ
มาก
โอเคเก่งเลขมากสุดยอดไม่ธรรมดาแล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรให้เราดูครับ
รอบแรกนี้โชว์บวกเลขค่ะ
ว้าวบวกเลขครับ ครูบอกว่าต้องทดสอบสายตาน้องครับนี่ต้องทดสอบครูยากนะนี่ยากนะว่ายากนะ ต้องดูครับลูลูบอกว่าคำตอบไม่ได้แล้วครับผม ต้องดูโจทย์ครับอย่างที่บอกครับน้องแกะเป็นสัตว์ที่มีความจำสั้นครับผมต้องคอยย้ำโจทย์เขาเรื่อยๆครับ
6 บวก7ทด1ขอหลักหน่วยก่อนนะ
ต้องย้ำโจทย์เขาเรื่อยๆครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาลืมครับ6 บวก 7นะใช้ป่ะลูลู ลืมครับลืมพอดูโจทย์แล้วลืม
ยากไม่มั่นใจ
นั่นไงบอกแล้วความจำสั้นครับ6 บวก 7ก่อนนะครับผมต้องดูโจทย์ครับครูต้องย้ำครับ
6บวก7 ทด
นะครับย้ำต้องย้ำครับย้ำลึกๆ
1หลักหน่วยนะลูก มั่นใจข้ามค่ะลูลูค่ะ
ย้ำครับ มั่นใจไหมลูกมั่นใจไหมลูกโอ้โหมั่นใจครับผมตัวแรกคือเลข3ครับครับผมถูกไปแล้วครึ่งทางครับมาดูหลักสิบกันบ้างครับมา ต้องบอกเลยนะครับต้องบอกครับ
1 บวก5รวมตัวทดอย่าลืมทดนะอันนี้หลักสิบแล้วนะคะอย่าลืมตัวทดนะ
ต้องคอยบอกตลอดครับผมเดี๋ยวน้องลืมครับเฮ้ยใช้เปล่าลูกใช้หรือเปล่าลืมอีกแล้วเดินเข้าไปลืมครับครู ดูโจทย์อีกทีครูลืมอีกแล้ว ท่าทางน้องจะลืมจริงๆครับ อย่างที่บอกครับผมน้องแกะเป็นสัตว์ความจำสายตาสั้นครับผมรีบรีบรีบครับรีบเดี๋ยวลืมโจทย์อีกแล้วนะครับน้องต้องคอยคุมให้ตลอดครับผมไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้องลืมครับนะฮะมาแล้วครับ
1บวก5อย่าลืมตัวทดหลักสิบ1 บวก 5 ค่ะอย่าลืมตัวทด
1 บวก 5ครับ เอาตัวที่มั่นใจแล้วอุ้ยจะไปเลข5ใช่หรือเปล่าลูกใช่หรือเปล่าใช่ครับโอเคครับตอบทั้งหมดก็คือ73ครับผมก็แล้วครับโอ้โห อ๋อ อีกครั้งครับคุณออนครับ
อีกครั้งค่ะคุณอ้วนค่ะ
นี่ใช่ไหมเจ้าเท็กซัสตัวแสบจำฟาร์มของเรา
หล่อไหมคะ
หน้าตาดีนะฮะโอ้โหดูจมูกโด่งมาเลยครับแม่ทำจริงไหมจริงไหมเท็กซัสเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าไม่ได้ ได้ผลไหมยังไงก็ต้องเบรกให้เบรกโอ้โหยังไงก็ต้องเบรกให้เบรกโอ้โห เจ้าบอสโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ได้นะครับถ้ากระโดดชนอย่างนี้ต้องหารั้วใหม่ครับขอรั้วใหม่ก่อนเลยครับคุณครู เบรกไม่เทคแล้วโอ้โหเบรกไม่เทคแล้วโอ้โห เจ้า ไม่เบรกไม่เบาเลยครับผม ไม่เป็นไรอย่างนั้นต้องเล่นแผน2ครับผมให้ครูชัยเตรียมไว้นะครับมาไป ครับผมมารั้วไฟครับ
อันนี้ของฟรีเลยนะบัว
ใช่ครับผม
เจ๊ ลองไหมลองไหมลองเหรอ
กระโดดเก่งนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาย่ามแกะกันครับมา กล้าไหม กล้าไหมกล้าไหมกล้า เรียบร้อยครับถอยรอบถอยรอบถอยรอบ ไปโชว์เลยครับว่าน้องไม่กลัวไฟจริงๆกลัวไหมเพชรไหนกลัวไหมยังไง ดูสิยังไงจะโดนโห เรียบร้อยครับผม พระเจ้าจอร์จไหนไหนมาดู
ให้กับดาวเด่นทั้ง 5 ได้ณ บัด นี้ค่ะ Black Romney แกะที่เห็นอยู่ในตัวนี้ถือว่าหายากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ เพราะจากประชากรแกะที่มากถึง 40 ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มี Black Romney ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง 50,000 ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ บอน แกะพ่อพันธุ์จากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่ม และยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วย ซัฟโฟกสำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษค่ะ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย เคอรี่ฮิลแกะหน้าตาน่ารักของพื้นถิ่นในประเทศเวลส์ มีใบหน้าสีขาวและแต้มสีดำตรงบริเวณใบหู ตา ปาก และข้อเท้าค่ะ แกะสายพันธุ์นี้เคยเป็นแกะสายพันธุ์ที่หายากมากที่สุดในโลก จนมีการพัฒนาสายพันธุ์เมื่อ 15 ปีก่อน และแพร่หลายในแถบประเทศยุโรปในปัจจุบันค่ะ ไทคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้ไม่ต่างจากแกะพ่อพันธุ์นำเข้าต่างประเทศเลยนะคะ และเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง และถึงแม้จะเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้แต่สามารถทนกับอากาศร้อนชื้นบ้านเราได้ดีค่ะ
เปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ 3 จุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ 1. ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ 2. อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ 3. เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด 4 ใบและหวีรอง 13 ซี่ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการบล็อกข้อศอกจับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอและแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะและล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้างแล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บเพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมากและการนั่งแบบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัวเหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน3 เดือนด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
เอาละครับพบกับการสาธิตการตัดขนแกะกันไปแล้ว คราวนี้มาพบกับการตัดจริงกันบ้างดีกว่าครับ แต่การตัดจริงเราจะไม่ตัดหมดทั้งตัวนะครับ ผมจะตัดเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นครับ เพราะว่าเรามีเวลาจำนวนจำกัดครับ คนที่ตัดขนแกะได้จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงครับ ไม่อย่างนั้นจะจับน้องแกะนั่งท่าแบบนี้ไม่ได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นการทรมานน้องแกะหรือเป็นการทำให้น้องแกะนั้นเจ็บนะครับ เพราะว่าน้องแกะมีเส้นอยู่เส้นนึงครับอยู่ตรงช่วงบั้นท้ายแต่พอเราทำเส้นนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกสบายและผ่อนคลายครับ แล้วก็จะปล่อยให้ครูฝึกของเราตัดง่ายๆโดยที่เขาไม่ดิ้นแบบนี้เลยครับนี่ครับไม่ดิ้นเลยครับนิ่งเลยครับเห็นไหม นิ่งกริบเลยครับ ท่วงท่าในการตัดแบบนี้ครับเราเรียกว่าท่วงท่าการที่อึ่งแบบโอเว่นนะครับผม ตอนนี้ครูวิชัยกำลังตัดส่วนที่สกปรกที่สุดของน้องแกะอยู่นะครับผมนั่นก็คือส่วนหน้าท้องและหน้าขานี่ครับที่เขาสกปรกที่สุดเพราะว่าในส่วนนี้ครับผมเขาจะโดนกับสิ่งปฏิกูลของเขาเองนะครับผมเวลาที่เขานอนหรือเขานั่งลงไปนะครับผมเพราะน้องแกะเป็นสัตว์ที่มีกระเพาะอาหารสี่กระเพาะครับเขาจะกินและเขาจะถ่ายอยู่ตลอดเวลาครับ และอย่างนะครับเนื้อหนังของน้องแกะครับก็เหมือนเนื้อหนังของน้องแมวครับผมค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงครับเวลาที่เขาไปแผลและโดนบาดแผลโดนอะไรยืดเวลาตัดขนเนี่ยเขาจะสมานตัวกันได้ไวมากครับผมแต่พอใส่ยาปั๊บสะอาดตัวไปแป๊บเดียวนะครับผมนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมช่วงหน้าท้องโอเคสะอาดเรียบร้อยครับผมขอเป็นตัวมือให้ครูวิชัยน้องแกะด้วยครับ เรียบร้อยครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นการตัดขนครั้งแรกในชีวิตของเขา อย่างที่ทุกท่านได้เห็นครับขนของน้องแกะจะไม่ติดไฟและจะไม่ประทุไฟครับแต่ถามว่าเขาไหม้ไฟได้ไหมไม่ได้นะครับเขาจะค่อยๆเป็นสีขาวเป็นสีดำครับและแข็งขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ที่เป็นแบบนี้ครับ
หลังจากที่เมื่อกี้เราไปดูโชว์กายกรรมของน้องแกะนะครับเราก็มากับกิจกรรมที่ 2 ก็คือ การให้อาหารแกะนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะดีกว่าที่อื่นก็คือ เราสามารถให้ได้กับใกล้ชิดกับน้องแกะเลย โดยไม่มีข้อกั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้วยกันครับ
ฟาร์มค่ะ ตอนนี้การแสดงโชว์การทำงานของสุนัขของเราเริ่มแล้วนะคะดิฉันครูออนค่ะรับหน้าที่บรรยาย แล้วก็พาทุกท่านไปชมความสามารถของสุนัขและการทำงานของสุนัขของเราในรอบนี้นะคะและ ไปตัวไหนไม่ได้ใช้งานกลับไปค่ะไม่เอาหลายตัวไม่เอาเหนื่อยเครียดนะคะบรรยายไม่ไหววุ่นวายน่าดูนะคะตัวที่ครูเลือกนะคะในรอบนี้นั่นคือน้องโทรูค่ะโทรูเป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ Strong Eye เป็นเพศผู้นะคะอายุของเขานั้น7 กับ 8 ขวบละส่งตรงจากประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะเลี้ยงแกะจำนวนเยอะมากฟาร์มจะทำการต้อนไปเคลื่อนย้ายทุ่งหญ้าเพื่อเปลี่ยนสารอาหารใหม่ๆและตอนนี้นะโทรูของเราไปต้อนแกะจากทุ่งหญ้าด้านบนลงมาสู่ทุ่งหญ้าด้านหน้าผู้ชมนะคะหรือว่าตรงกลางจุดแลนด์มาร์คและ ขอผู้ช่วยหนึ่งตัวมาหรือยังคะผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยมาแล้วค่ะนี่เลยนี่เลยนี่คือรัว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  กับโทรูเป็นพี่น้องคอกเดียวกันนะคะรุ่นเดียวกัน7 กับ 8 ขวบเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะพี่น้องกันค่ะและทำการวิ่งวนแบบนี้คือลักษณะเฉพาะของ Strong Eye เพื่อจำกัดฝูงแกะให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ให้แตกกลุ่มแตกฝูงอ๋อเป็นยังไงปลอดภัยดีนะไม่ให้แตกกลุ่มแตกฝูงเพื่อต้อนไปตามทิศทางเดียวกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวครูออนจะให้สุนัขของเรานั้นต้อนไปชิดขอบรั้วให้ได้เห็นการทำงานกันใกล้ๆลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งของเขานั่นคือการย่อง ย่างก้าว สายตานี่จดจ้องที่ฝูงแกะแต่หูฟังคำสั่งครูฝึกตลอดฟังคำสั่งจากเสียงนกหวีดคำสั่งเสียงและรวมถึงคำสั่งมือนั่นเองนะคะ พอตอนไปใกล้ๆท่านผู้ชมแล้วเห็นการทำงานใกล้ๆแล้วหลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมสุนัขหุ่นเพรียวขนาดนี้เนี่ยนะคะเขาเยอะไปหรือเปล่า no ไม่ใช่นะคะนี่คือรูปร่างเฉพาะของ Strong Eye ค่ะเขาวิ่งวันละเป็น100 กิโลกินเป็นกะละมังก็ไม่อ้วนนะคะ โอ้ยเร็วเร็วไงเร็วไงเข้าฝูงบัดนาวเดี๋ยวนี้โอ้รีบแล้วค่ะแหมเข้าฝูงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาถึงกับกิจกรรมที่3นะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นเกมได้ทั้งหมด 2 เกมด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเล่นเกมอะไร และจะได้ของรางวัลเดี๋ยวนำไปฝากเพื่อนๆนะครับ มีหลายเกมให้เราเลือกครับ อันนี้ก็เป็นเกมเตะฟุตบอลให้เข้าโกล ส่วนอันนี้ก็เป็นเกมปากระป๋องครับ ข้างๆนี่ก็เกมปาลูกโป่ง ส่วนเกมนี้เป็นการชูลูกบาสให้ลงห่วงนะครับ แอบเห็นห่วงมันเล็กๆครับเลยไม่เอาดูท่าทางจะยาก
ลูกดอกนะครับ ต้องให้โดน5ดอกห้ามพลาดเลย
สักครู่ค่ะ ให้5 8 5นะคะ เลือกได้หนึ่งสีของลูกโป่งค่ะ ให้5 8 5นะคะ เลือกได้หนึ่งสีของลูกโป่ง
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ฮะ ได้ปะ โอ้ยเอ้ย อุ้ย
หลังจากที่เมื่อกี้เราพลาดของรางวัลก็มาปลอบใจด้วยการซื้ออาหารให้น้องแกะดีกว่าครับ ถาดละ20 บาท ส่วนตรงนี้ก็ป้อนแครอทมะแคะครับ 30 บาท
ไข่ไหมคะตักไข่กับเรามีของรางวัลให้ทุกฉลากเลยนะคะ
เดินไปเดินมาเจอหมาที่ต้อนน้องแกะเมื่อกลางคลิปครับ เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยก็จบกันไปแล้วนะครับกับที่เที่ยวสุดท้ายในทริปราชบุรีเรียกว่าสวยครบจบในที่เดียวเลยครับกับที่นี่ The Vintage Farm บรรยากาศดีมุมถ่ายรูปเยอะกิจกรรมเยอะ ถ้าเดี๋ยว EP หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องเสาร์อาทิตย์ไม่ติดบ้านด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับถ้าเดี๋ยวไปเที่ยวที่ต่อไปกันกับ EP หน้าเลยครับ ขอบคุณครับ